แม่งเลย
เปิดมาเรื่อยเปิดเล่นๆทำ
เออ เนี่ย เปิดแล้วเนี่ย แล้วก็จะเปิดกล่องแรกไป อย่างไม่คิดมาก เปิดซะ ผลที่ได้ก็คือเน่าเน่า <laughs> ดวงที่มีหมดไปกับอาซิมอฟหมดแล้ว อะไรเนี่ย พี สองห้าศูนย์ Factory New ก็ยังดี เปิดอีกอันหนึ่งเล่นๆ โอ้เน่า เฮ้ย เฮ้ย มีด มีด พี่ปาบิดได้มีด เฮ้ย พี่ปาบิดได้มีด
มีอะไร
เฮ้ย บ้าเหรอ
Bayonet Stain เย็ดแค่กูทำได้
<laughs>
ว้าว
เหมือนไอ้นี่ไงคลิปที่พี่แว่นเอามาลงอ่ะ
Field Tested
ที่แม่งเปิดไอไอคาริมบับอ่ะ แล้วแม่ง what the fuck อะไรมันโอ้จ้าจ้า
ตอนแรกที่เปิดได้เลย เดสดิเกิล
พี พีสองห้าศูนย์
สี่ สามสิบดอล
อืม
พอครั้งที่สองมันบอกจะเปิด ไม่ได้หรอก ใครมันจะไปดวงดีสองรอบถูกไหมปุ๊บมันก็แหละพอ
เออ <laughs>
พอครั้งนี้มันก็บอก อย่าเปิด ใครมันจะไปดวงดีสามครั้ง แล้วมึงมึงดูมึงได้อะไรพี่
มีด <laughs>
กี่บาท
ร้อยกว่าเหรียญ
เออยังดี
โอ้ย คุ้มสัตว์เจ็ดเคพี่ทำได้ เออขอจบกันไปครับเจ๋งหรือเจ๊งนะครับ